ตำนานจุดกำเนิดแม่น้ำโขง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระยาศรีสุทโธนาค และพระยาสุวรรณนาคเป็นเพื่อนรักกัน ปกครองเมืองบาดาลใต้หนองกระแส เทพผู้เป็นใหญ่บนสวรรค์ได้บัญชาให้พญานาคทั้งสอง แข่งกันขุดแม่น้ำไปสู่มหาสมุทร โดยมีรางวัลล้ำค่าเป็นเดิมพัน พระยาศรีสุทโธนาคมีนิสัยมุทะลุและต้องการชนะ จึงรีบขุดแม่น้ำไปทางทิศตะวันออกอย่างรวดเร็ว เมื่อเจอภูเขาจึงขุดเลี้ยว ลด คดเคี้ยวไปตามแนวทางเพื่อประหยัดเวลา แม่น้ำของเขาจึงมีลักษณะคดโค้งไปมา ซึ่งกลายเป็นที่มาของชื่อแม่น้ำโค้ง หรือแม่น้ำโขงในปัจจุบัน ส่วนพระยาสุวรรณนาคมีนิสัยละเอียดรอบคอบ จึงขุดแม่น้ำไปทางทิศใต้ด้วยความพิถีพิถัน พยายามให้แม่น้ำเป็นเส้นตรงมากที่สุด แม้จะใช้เวลานานกว่า แต่แม่น้ำที่ได้ก็ตรงและสวยงาม ผู้คนจึงเรียกแม่น้ำสายนี้ว่า แม่น้ำน่าน ที่มาจากคำว่านาน สุดท้ายพระยาศรีสุโธนาคขุดถึงทะเลก่อน จึงเป็นผู้ชนะและได้รับรางวัล คือปลาบึก ซึ่งเป็นปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสมบัติให้แก่แม่น้ำโขงมาจนถึงทุกวันนี้